สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gotta Gang Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Terra Nil กันต่อนะคะ เป็น อี พี ที่สองนะคะ ความเดิมจาก อี พี แรกก็คือ เราได้ทำการฟื้นฟูดินนะคะ แล้วก็ปลูกหญ้าอะไรเรียบร้อยแล้ว ฟื้นฟูแม่น้ำต่างๆ แล้วก็ปลดล็อกเครื่องมือในช่องที่หนึ่งอะเรียบร้อยหมดแล้ว ต่อมาก็คือจะมาเป็นเครื่องมือในแถบที่สองต่อนะคะสำหรับ quest ต่อจากเนี้ย ก็คือจะเป็นการทำแบบพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยให้เต็ม แล้วก็มีเรื่องของเฟนบอส แล้วก็ป่านะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะทำกันใน อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเครื่องมือที่ปลดล็อกของแท็บที่สองกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เครื่องมือแรกนะคะ เป็นไฮโดรโปเนียม อ๋อ อันนี้จะสร้างพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ อืม โอเค ต้องสร้างเป็นเครื่องจ่ายน้ำใกล้กับแหล่งน้ำ แล้วก็ต้องอยู่ที่พื้นที่ต่ำ ก็คือจะต้องไม่อยู่บนเนินนะ ส่วนอันนี้รวงผึ้ง อ๋อ ก็คือจะช่วยทำให้มีเฟนบอสเกิดขึ้นนะคะ จะใช้ต้นไม้นะ ไปวางตรงต้นไม้ เดี๋ยวเราลองทำพื้นที่ชุ่มน้ำกันก่อนดีกว่านะคะ นี่เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ ตรงที่แบบมันดูแบบกว้างๆ โอเค ไปเลย อืม นะว่าเราน่าจะต้องทำสักสองสามจุดนะ มันดูแบบ เอาตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆ ไม่ได้ งั้นเอาตรงนี้ อืม ดีไหมนะ เอาตรงนี้ดีกว่าค่ะ ตรงนี้เนาะ น้อยไปนะ มันยังไม่พออ่ะ อ๋อ แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำฝั่งนี้เลยนะ เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราขอปูพื้นหญ้าฝั่งนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ปูพื้นที่สีเขียวตามที่เราแบบตั้งใจเอาไว้นะ ปูไว้เต็มหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำพื้นที่ชุ่มน้ำกันต่อให้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค อันนี้อีกหนึ่ง อันไหนได้อีกไหม โอเค เดี๋ยวเรามาทำอันนี้นะ ห่างๆกันบ้าง โอเค เต็มแล้วนะคะ ต่อไปก็ อืม อันนี้เนาะ ถ้าเราจำไม่ผิดเนี่ย มันจะต้องเผาด้วยนะ งั้นเราขอทำอันนี้ไว้สักสองอันก่อน เราไม่แน่ใจว่าพอเผาแล้วว่าวงมันจะกว้างแค่ไหนอะ อืม โอเค มันมีปลดล็อกมาแล้วนะคะ เอ่อ เครื่องรวมแสงอาทิตย์ อันนี้ก็คือเครื่องมือเผามาแล้วนะคะ เราจะต้องเผาแล้ว นี่ก็คือจะต้องเผาแล้ว งั้นเดี๋ยวเราลองเผาจาก เอ่อ ต้องใช้ไฟฟ้าด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราขอติดตั้งไว้แถวๆนี้แล้วกัน เอาตรงที่ไม่กินพื้นที่ แล้วก็เผาตรงไหนได้บ้าง โอเค เผาได้แต่แถวที่แบบมีไฟฟ้าแล้วก็ที่เป็นเฟรมบอร์ดนะ โอเค ลุ้นนะ เราไม่รู้ว่ามันแบบไปแค่ไหน เริ่ม โอ้ย เห็นแล้วแบบใจสลายมากเลย โอ้ย ตายแล้ว อุ๊ย มันเผากว้างมากเลยทุกคน อ้าย คือแบบป่าเราหายไปทั้งแถบเลยนะ แล้วมันดูแบบ ดูยังไม่หยุดด้วยอ่ะ ไม่ อืม แต่ว่าไอ้ตรงที่ปูพื้นที่สีเขียวเนี่ยแหละที่ทำให้มันลามไปเรื่อยๆนะ โอ้แย่แล้ว อืม โอเค แต่เราก็ได้ขี้เถ้ามาแล้วแหละ ก็คือสรุปเราเผาป่าไปครึ่งป่าเลยนะ จาก <laughs> พื้นที่ที่เรามีทั้งหมดนะทุกคน โอ้โห โหดร้ายมาก เสียใจอ่ะ งั้นเราขอย้อนกลับนะ เดี๋ยวเราไปเผาฝั่งนู้นแทนดีกว่า เพราะว่าฝั่งนู้นนะพื้นที่มันน้อยกว่าเนาะ เดี๋ยวเอา เอ่อ ลองดูว่า อ่ะ ไปเผาฝั่งนี้ คือฝั่งนี้เราจะต้องปลูกตัวเฟรมบอสก่อนนะ งั้นเดี๋ยวเราขอปลูกอันนี้อันหนึ่ง เราทำใจไม่ได้ทุกคน มันแบบเหมือนเผาป่าที่เราแบบปลูกมากับมือไปครึ่งป่าเลยอะ โอ้ย เศร้ามาก อืม ไม่ได้ ต้องไปใกล้ๆ งั้นเราขอมาติดใหม่ตรงนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นขี้เถ้าเนาะทุกคน เอ่อ เอาแถวๆนี้แล้วกัน ใกล้ไปหรือเปล่า เปลืองอยู่นะ ที่เราทำไป เราต้องขออภัยด้วย เราไม่คิดว่ามันจะไปกว้างขนาดนี้ อืม โอเค ถ้ามันมีแม่น้ำมันน่าจะไม่ลามนะ เพราะมันน่าจะลามแค่แบบพื้นที่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราให้ป่าอยู่โซนนี้แล้วกัน เราจะได้ไม่เสียใจมาก โอเค แบบนี้น่าจะแบบกำลังดีเลย อืม ไอ้ตรงที่มันเป็นแบบอุปกรณ์ที่เราติดตั้งอ่ะ มันก็กลายเป็นขี้เถ้าหมดเลยนะ อืม ต่อไป อันนี้เราปลดล็อกมาแล้ว โอเค ตัวนี้ก็คือสวนรุกขชาติที่จะช่วยแบบสร้างป่านะ ก็คือต้องการพื้นที่ที่เผาแล้วก็ขี้เถ้านะคะ กองขี้เถ้า ส่วนอันนี้ ศูนย์วิจัย ปลดล็อกความสามารถในการควบคุมสภาพอากาศนะคะ ต้องการไฟฟ้า แล้วก็อันนี้ต้องสร้างศูนย์วิจัยก่อนนะ เพื่อจะปลดล็อก เดี๋ยวเราเริ่มจากสร้างอันนี้ก่อนเลยนะ อืม อืม อันนี้จะได้ตรงนี้ ก็อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราปลูกอันนี้ แล้วก็เราขอมาปิดโซนตรงนี้นิดนึง มันจะได้แบบ แต่มันยังเหลือขี้เถ้าอยู่เลยคนเยอะด้วย เราแบบเสียดายจัง มันดูไม่สวยอะ พอแบบขี้เถ้ามันเยอะอะ อือฮึ ขออีกหนึ่งจุดแล้วกันนะ โอ้โอ้โอ้ ลากผิดอันนะ เราแบบสับสนนะ โอเค แล้วก็มีป่าแล้ว ต่อไปก็คือเฟนบอส เราต้องทำเฟนบอสเพิ่มนะคะ ก็ไหนๆแล้วเอาตรงนี้เลยละกันริมน้ำ โอเค เราสำเร็จในเมนูของชีววิทยาไปแล้วนะคะ มันสามทับสามแล้วอะ เฮ้ย เราเพิ่งเห็นว่ามันมีสัตว์ แล้วก็สภาพอากาศด้วย โอเค อันนี้แท็บที่สามปลดล็อกแล้วนะทุกคน ก่อนนะ เรายังไม่ เรายังไม่ได้ติดตั้งสถานีวิจัยเลยนี่ ใช่ไหม อืม เอาไว้ไหนดีอะ เอาไว้แถวๆนี้แล้วกัน แอบแอบ โอเค เขาบอกจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในแบบ อะไรสักอย่างเราอ่านไม่ทันนะ เขาบอกว่าเราอ่ะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการฟื้นฟูหมดแล้ว คราวนี้มาดูเรื่องสภาพอากาศของภูมิภาคกัน ปัจจัยสภาพอากาศ สภาพอากาศขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้ อือฮึ ก็คือความชื้นนะ ต้องดูเรื่องความชื้นก่อน ส่งผลต่อดอกไม้ป่า ฝูงนกอพยพ การเติบโตของลา เติบโตของเฟิร์น ดอกบัว การอพยพของแซลมอน แล้วฝนตกนะ โอ้ ส่งผลต่อทุกอย่างเลยอะ เราต้องทำให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เปอร์เซ็นต์ของความชื้นอะอยู่ในเกณฑ์ที่ทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น โอเค อือฮึ เราเหมือนเราได้เครื่องมือควบคุมสภาพอากาศมานะ โอเค ก็คือที่ปลดล็อกศูนย์วิจัยเมื่อกี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไว้แถวๆนี้ จะได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อ มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วย อ่ะ ขออันนี้น้อยหนึ่งก่อน เราต้องการอีก เหมือนสูงสุดจะเป็น เก้าสิบ หรือเปล่า ถ้าเราจำไม่ผิด ตรงนี้ได้ สิบสอง ตรงนี้ได้ เก้า อ่ะ สิบสอง โอเค เราต้องไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ หกสิบเจ็ด แล้ว ตอนนี้จะอยู่ในขั้นของเฟิร์นริมน้ำแล้ว ต่อไปดอกบัวบานกับการอพยพของแซลมอน เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกัน เพราะว่าฝั่งนั้นเราติดไปแบบถี่ละสองเครื่อง โอเค ตรงนี้ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะ เราว่าอาจจะต้องใกล้กับแหล่งที่มีพวกเฟนบอส พวกพืชต่างๆนะ มันน่าจะทำให้แบบมีผลมากยิ่งขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเรามา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มีเฟนบอสนะ โอเค ดอกบัวบานแล้ว ดอกบัวในน้ำหรือเปล่าใช่ไหม เราว่าเดี๋ยวเราติดตั้งอันนี้เพิ่มนะ เราจะได้แบบมีหลายๆจุดที่ช่วยให้ความชื้นเพิ่มขึ้น โอ้ยฝนตกแล้วทุกคน ดีมากเลย แปดเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ หรือว่าเกี่ยวกับแม่น้ำหรือเปล่า เพราะตรงนี้ก็ไม่เห็นจะเพิ่ม อืม โอเค เดี๋ยวเรามา เราเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวเองนะ ที่จะทำให้แบบแซลมอนกลับมา อ่ะ ตรงนี้เลย โอเค การอพยพของแซลมอน โอเค ตรงนี้เราแบบทำเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการรีไซเคิลนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มแบบทำเรื่องรีไซเคิลเลยดีกว่า ไหนๆแล้ว เอ่อ เป็นสถานีเรือเหาะนะ จะช่วยให้สร้างเรือเหาะโดยใช้วัตถุวัสดุที่รีไซเคิลจากสิ่งปลูกสร้างอื่น ก็คือเราต้องติดตั้งสถานีนี้ก่อน เอาไว้ตรงนี้ดีไหม กลางไหม ติดตรงนี้ ตรงนี้ริมไปแล้วอะ ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย ตรงนี้ดี แต่มันหมุนไม่ได้นะ เราขอติดตรงนี้แล้วกัน มันดูแบบเป็นศูนย์กลางดี แล้วก็ ไซโลรีไซเคิล โอเค เราว่าเราอาจจะต้องทำแบบเปอร์เซ็นต์รีไซเคิล อ๋อ โอเค ข้างล่างบอกว่ารีไซเคิลถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อปลดล็อก งั้นเดี๋ยวเราไปติดก่อน เราขอเอาแถวนี้เลยที่เราติดไอ้พวก อ่า เครื่อง เครื่องขุดแม่น้ำนะ เราติดตั้งไว้เยอะมากเลยตอนที่แบบเราทำพื้นที่สีเขียว แล้วก็จะมีเอาที่เราแบบติดไว้แบบยุบยับยุบยับ อ่า ตรงนี้อีกหนึ่ง โอเค สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคน เราก็จะได้ปลดล็อกสิ่งนี้มาเป็นโดรนรีไซเคิล โอเค โดรนจะออกจาก อ่า ศูนย์ไอเรือเหาะเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เดินทางไปตามแม่น้ำ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดู เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ โอเค ต้องสร้างโดรนหนึ่งอันก่อนนะ ถึงจะปลดล็อกอีกสองอย่าง โอเค มันสร้างได้กี่อันนะ ได้อันเดียวเหรอ อืม เหมือนจะสร้างได้อันเดียวนะ เป้าหมายต่อไปคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองอย่างที่ปลดล็อกมาก็คือ หนึ่ง เป็นจุดขนถ่ายก็คือ โอเค เป็นเหมือนหมุดนะ ให้เราแบบไปปักเอาไว้ว่าเราจะรีไซเคิลตรงไหน แล้วโดรนเราจะวิ่งไป อืม เหมือนจะใช้ได้ครั้งเดียวนะ ใช้แล้วทิ้ง ส่วนอันนี้เป็นประตูกั้นน้ำ โอเค เหมือนลิฟต์นะ ให้โดรนเราขึ้นไป ถ้าสมมติว่าจุดที่เราปักเอาไว้อะ มันขึ้นไม่ได้เนาะ มันเป็นเนินอะ เราจะต้องติดตั้งสิ่งนี้เพื่อให้โดรนเราสามารถขึ้นไปรีไซเคิลข้างบนได้ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจาก ตรงไหนดี ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ได้สามสิบ ดีนะที่เราแบบติดโดรนไว้ตรงกลาง มันแบบวิ่งมาชิลมากเลย โอเค ใช้ครั้งเดียว อืม ถ้าตรงนี้จะวิ่งมาได้หรือเปล่า อ๋อ ติดตรงนี้นะ เราต้องรีไซเคิลตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันติดนะ โอเค โดดเราไปแล้ว ก็ต่อไปจะเป็นตรงนี้ ต้องกลับ กลับฐานก่อนนะ แล้วค่อยออกมาใหม่ อืม โอเค ตรงนี้ ตรงนี้เรียบร้อย ต่อไป มาโซนนี้บ้าง โซนนี้ก็ อืม อ่ะ เดี๋ยวเอาตรงนี้เลย ของเยอะๆ เรียบร้อย สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เอ่อ แถวนี้ได้ไหมนะ แถวนี้พอไหม นี่เราไม่อยากให้มันรีไซเคิลศูนย์วิจัยอะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เราไม่แน่ใจว่ามันใช้ทำอะไรได้อีกไหมอะ อืม โอเค เฮ้ย ปลดล็อกแล้ว ได้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อันนี้คือหอสังเกตการสัตว์ ฮะ มาแล้ว จะเป็นการใช้สัญญาณโซน่าเพื่อกระตุ้นให้สัตว์สายพันธุ์ต่างๆย้ายไปอยู่ในแหล่งอาศัยที่เหมาะสมนะ โอเค แต่ว่า เราว่ารีไซเคิลอะจะต้องให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ เดาว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่ามีหอมาแล้วแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ แต่เดี๋ยวเราลองติดตั้งดูก่อน ว่าแบบเกี่ยวไหม หรือว่าเพราะว่ายังไม่ได้ติดตั้งหรือเปล่า เฮ้ยจริงด้วย สัตว์สายพันธุ์ใหม่ๆจะช่วยให้ระบบนิเวศอยู่คงอยู่ได้อย่างยั่งยืนหลังจากที่คุณย้ายสิ่งปลูกสร้างออกไปจากพื้นที่แล้ว อ๋อ ก็คือไอ้ที่เราทำทำพวกเนี้ยเราจะต้องรีไซเคิลนะ พอรีไซเคิลแล้วอ่ะ มันก็จะไม่เหลือแล้ว เหลือแต่สัตว์อะไรอย่างงี้เนาะ ต้องสำรวจหาสัตว์สายพันธุ์ต่างๆให้เจอ เปิดหน้าจอสำรวจตรงนี้เลย อืม มีประมาณหกสายพันธุ์นะ นี้ดูเหมือนเป็นกวาง อันนี้ อันนี้ใส่เครื่องเครื่องน้ำกบหรือเปล่า อันนี้เขาบอกว่า แหล่งของ แหล่งอาศัยของสัตว์ร่างโตชนิดนี้คือป่าที่มีฝูงผึ้ง หมีเหรอ เราว่ามันน่าจะเป็นหมีนะ ส่วนอันนี้สัตว์ปีกที่ว่ายน้ำได้ หงส์ หงส์หรือห่าน อย่างนี้หรือเปล่า อันนี้สัตว์ฟันแท้จอมขยันสร้างบ้านอยู่ริมฝั่ง เอ่อ เรานึกถึงพวกตัวบีเวอร์นะ ที่แบบชอบสร้างเขื่อนอะไรเงี้ย แล้วก็อันนี้เป็นสัตว์นักล่า เราคิดว่าเป็นเสือนะ แต่ตัวมันดูแบบอ้วนๆอะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค เขาบอกว่าให้ใช้ภาพสัตว์เหล่านี้ในการเลือกสัตว์ที่ต้องการ แล้วก็ดูคำแนะนำเกี่ยวกับแหล่งอาศัยของสัตว์แต่ละสายพันธุ์ แล้วก็ใช้ปุ่มสำรวจเพื่อค้นหาสายพันธุ์ที่ต้องการ การสำรวจแต่ละครั้งจะทำให้คุณได้ข้อมูลเกี่ยวกับความเหมาะสมของพื้นที่ที่คุณสำรวจ โอเค ตอนนี้ต้องหาได้อย่างน้อยสามสายพันธุ์ โอเค อันนี้เราขอรีไซเคิลอีกสักชุดหนึ่งก่อนนะ ก่อนที่เราจะแบบไปหาสัตว์ต่างๆ โอเค แล้วว่าเดี๋ยวเราจะรีไซเคิลประมาณนี้ก่อนนะ แล้วก็จะมีติดตั้งตัวนี้เพิ่ม โอเค ดูดีมากเลยทุกคน เรา เราชอบนะ เรา happy มากเลย อืม โอเค งั้นเดี๋ยว อี พี เนี้ยเราจบไปแค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแบบหาสัตว์อีกสามชนิดกัน เริ่มที่สามชนิดก่อนเป็นอย่างน้อยใน อี พี ถัดไปนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปเรานะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย